ครับผมนายไพฑูรย์ จันทร์กระจ่าง รองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยาสิบเอ็ด มัธยมสาธิตพัทยา วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ วันนี้ <coughs> ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่กับผม เกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ก็จะขอกล่าว เป็นคติเตือนใจให้กับ คุณครูรุ่น หลังต่อไปว่าการทำงานทุกอย่างมันไม่มีการราบรื่น ต้องขยันและอดทนในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นะครับ ก็แล้วก็จะขอ บอกกับนักเรียนฝากไปถึงนักเรียนทั่วประเทศเลยนะครับ การเป็นนักเรียนก็ต้องเชื่อฟังคุณครู อย่าทำอะไร ให้ตัวเองเดือดร้อนและคนอื่นเดือดร้อน เท่านี้ก็เป็นเด็กดีของประเทศชาติแล้วครับ